ครึ่งถึงสามทุ่มครึ่งอีกรอบหนึ่ง
ทุ่มครึ่งถึงสามทุ่มครึ่งอ๋อก็ประมาณสองชั่วโมง
สองชั่วโมงใช่ครับ พี่ ไม่ตรงไปเหรอ ต้องตรงไปนะ
ออกจอมทองก็ได้
มันอ้อมมาดิ ตรงไปดีกว่าไปออกไอ้เนี่ยตัดใหม่แป๊บเดียวเอง
ผมมันต้องไปกลับรถนู่นอยู่ดีอะเพราะว่าตรงนี้เลี้ยวไม่ได้เนี่ย
นี่มัน นี่มันมันวกไปวกมาไง ตรงไปขึ้นทางไอ้ขึ้นไอ้นั่นแป๊บเดียวเอง ขึ้นตัดใหม่ อ๋อเขาให้มาทางนี้เหรอแผนที่
ใช่
เนี่ยตรงไป รัชดาแล้วก็ขึ้นตัดใหม่ก็ลงกำนันแม้นละ นิดเดียวเอง
ลงกำนัน
เลยกำนันแม้นไปหน่อยเข้าบางบอนสาม
บางบอนสามมันต้องข้ามกาญจนาไปอีกไม่ใช่เหรอ
อ่าใช่เรา
อันนั้นมันบางบอนหนึ่ง
เราเข้าบางบอนหนึ่งแล้วก็ข้ามกาญจนาไปนิดนึงก็ถึงบางบอนสาม
อ่าอ่าเอาว่าผมว่า เข้าเข้ากันนะ
ไปเส้นนู้นมันมันง่ายกว่าไงมานี่อ้อมไปอ้อมมา เลยกำนันแม้นไปบางบอนหนึ่งก็เลี้ยวซ้าย
ครับ
แล้วก็
มันมันแค่ตรงไปแค่ตรงนี้เองแต่มันก็ไปอ้อมตรงบางบอนบอนหนึ่งเมื่อกี้อันนี้มันแค่ตรงมาทางนี้แล้วก็ตรงไปอย่างนี้มันมันมีค่าเท่ากันนะพี่ต่างกันแค่นี้เนี่ยสองสามนาที
โอเคโอเค
ครับผม
ครับ
มันไม่ได้ต่างกันเยอะเพราะว่ารถดึกๆมันไม่ไม่ติดแล้วพี่ มันได้แบบว่าโอ้ช้าช้านาน
อย่างว่าใช่ถ้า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 อย่างว่ามันดึกดึกก็ยังไม่ค่อยติด
ครับ
แต่ถ้าเย็นเย็นนี่ต่างกันฟ้ากระเหวเลยนะ
อ่าใช่นี่มันดึกแล้วไง
เพราะเส้นนู้นมันถนนมันใหญ่แล้วมันรถมันไม่ติด
ว่าเมื่อกี้แมปอะถ้าเราวิ่งตรงไปมันช้ากว่าทางนี้สามนาทีพี่
อ๋อ
อ่า
โอเค
ครับผม มันต่างกันนิดหน่อยอ่ะสองสามนาทีมันไม่ได้ไม่ได้เยอะหรอก แล้วเมื่อกี้มันก็ไฟแดงพอดีด้วยก็เลยเลี้ยวมาทางนี้เลย
เส้นนี้เย็นเย็นนี่ไม่ต้องเข้ามาเลย
ทุกทุกเส้นอ่ะ <laughs> ผมว่าถ้าเย็นๆอ่ะเป็นทุกเส้นอ่ะ
แต่เส้นนู้นมันยังถนนมันใหญ่กว่าไงมันก็ยังค่อยชั่วหน่อย
เออ ตรงนู้นมันก็มันก็จะมาหนักตรงไฟแดงกับตรงที่ท่าพระที่จะขึ้นราชพฤกษ์นั่นแหละ
ครับ แต่ไม่ค่อยติดแล้วเส้นท่าพระเนี่ยเพราะมีอุโมงค์แล้วไง
ครับ มันไปติดตรงเพราะเราจะเบี่ยงซ้ายขึ้นราชพฤกษ์มันต้องไปติดไฟแดงไง
อืมครับ แต่เส้นเนี้ยติดตลอด
อ๋อทีนี้มันมันมาออตรงนี้อะ
อืมมันเล็กถนนมันเล็กด้วย